กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับเราจะพามาดู deck แบบใหม่แกะกล่องนะครับ deck ของ Ultra Beast นะฮะหรือนำโดยพี่ยุงของเรานะครับอย่างที่พี่บอกครับ deck เนี้ยนะครับคือถ้ามันอยู่ตัวเดียวโดดๆอ่ะแม่งไม่มีความเก่งเลยฮะคือมันเล่นยากมากนะครับมันต้องอยู่กับผองเพื่อนของมันนะครับคือพี่บัตนะฮะหรือพี่ยุงของเรานะครับ คือ สอง จี ตี สามสิบ โอเคดูแบบง่อยดอยมากนะฮะ สาม จี ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่มี downside แต่ downside ของเขาคือเมื่อตีเสร็จแล้วเธอน่าจะตีไม่ได้ครับนี่คือ downside อันใหญ่หลวงฮะแต่ไอ้คานแบบเนี้ยนะครับคุณจะเคยเห็นแล้วนะครับกับมอนที่แบบตี เก้าสิบ แล้วตีถัดไปไม่ได้ถูกป่ะวิธีการแก้คือคุณถอยมันลงไปข้างหลังแล้วเอามันกลับขึ้นมาข้างหน้าครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเลยต้องมีตัวนี้ครับนี่ครับซีเลสเทเลียนะฮะหรือพี่ไม้ไผ่ของเรานะครับคือพี่ไม้ไผ่ของเราเนี่ยนะครับข้อดีของเขานะฮะคือเขาเนี่ยจะสามารถโยกมอนที่เป็น Ultra Beast ครับขึ้นลงได้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณสามารถโยกพี่ยุงลงมาได้ครับแล้วเอามอนเนี่ยที่หนีน้อยๆครับไม่ว่าจะเป็นพี่คาตาน่าก็ตามนะครับหรือแบบเนี่ยครับพีหรือออกเสียงว่าอะไรปะพีโรโมซานะฮะหรือพี่โมซาของเราเนี่ยนะครับ คล้ายๆแมงสาบปะ ใช่ปะมันคือแมงสาบปะวะไม่รู้อ่ะนะฮะมันหนีหนึ่งครับทุกคนเพราะฉะนั้นคุณดิสหนึ่งจี้ครับแล้วคุณเอาพี่ยุงกลับขึ้นไปตีได้เลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าพี่ยุงจะไม่มี downside ครับเท่ากับคุณต้องดิสหนึ่งจี้ตีหนึ่งร้อยยี่สิบครับนะครับแม่งก็จะขายกับแมงปอครับแต่ครับมันเป็น EX ไงนะฮะคุณไม่จำเป็นต้องหาร่างสองมาแปลงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างเร็วนะครับแล้วมันมีท่าหนึ่งที่ตีสองได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยค่อนข้างดีนะฮะนี่นี่คือข้อดีของเขานะครับแต่อย่างที่บอกถ้ามันอยู่โดดๆเล่นยากมากนะครับลองแล้วลองแล้วนะครับแต่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับมันดูพยายามจนเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันนะครับคราวนี้ line up deck จะมีแค่นี้เลยครับ deck นี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกใบนี่ครับอย่างที่บอกครับพี่ยุงสองนะครับพี่ไม้ไผ่สองนะครับกัตตาน่าครับกับพี่พาโลโมซ่านี่นะฮะคุณเลือกได้เลยนะครับคุณจะใส่คาตาน่าสองใบก็ได้นะครับหรือพี่จะคุณจะใส่โมซ่าแบบนี้สองใบก็ได้ครับแต่ส่วนตัวแล้วพี่มองว่ามันแล้วแต่สถานการณ์ครับเพราะฉะนั้นพี่เลยใส่ไว้อย่างละหนึ่งนะครับคือบางทีมือบอดจัดๆครับแล้วแม่งแบบคาตาน่าไม่ขึ้นเงี้ยโอ้โหปัญหาชีวิตหรือบางทีแบบคาตาน่าขึ้นก็ยังตีพวกแบบธาตุ dark ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณลองไปเลือกดูครับว่าคุณจะใส่แบบไหนอะไรยังไงนะครับคราวนี้เมื่อเข้าใจ concept แล้วครับดู line up กันบ้างครับ โปเกบอลใส่สองนะครับ pokemon คอมมูใส่ไว้หนึ่งนะครับเอาไว้ trade pokemon พอคุณมีแค่หกใบครับเพราะฉะนั้นคอมมูจะช่วยคุณชีวิตคุณได้นะครับลีฟเคปใส่ไว้สองครับเพราะมอนในนี้ส่วนใหญ่เป็นพืชทั้งหมด นะฮะมีไม้ไผ่เท่านั้นที่ไม่ใช่นะครับส่วนที่เหลือเป็นพืชทั้งหมดฉะนั้นลีฟคุณใช้ได้แน่นอนนะครับ บีสนะครับ ใบนี้ครับเป็นไอเทมทีเด็ดนะครับมันเพิ่ม damage นะครับให้ตัวมอนอัลสตาบีดนะครับบวกสิบนะครับตาม point ที่เขาได้ถ้าเขาได้ไปสอง point นะครับคุณคิดดูคุณแปะพี่ยุงพี่ยุงคุณจะตีหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งทำได้ดีนะฮะมันเป็นอะไรที่เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าใส่ไว้หนึ่งใบนะครับ Professor Oak ใส่สองครับอิริก้าใส่สองนะครับถัดมาครับ Lusamine นะฮะองค์แม่ของเรายังไงก็ต้องมีนะครับมัน draw energy ขึ้นมาได้สองครับคุณคิดดูถ้าคุณมีตัวอะไรตายครับแปะหนึ่งจี้ Lusamine draw ครับพี่ยุงออนไลน์ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะและช่วยชีวิตคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองดูนะครับซาบีน่าใส่หนึ่งไซรัสใส่หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจ concept การเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันบ้างว่าเล่นยังไงนะฮะเป็น deck ที่สนุกครับแล้วถามว่าเก่งไหมเก่งแต่สุดไหมส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไม่สุดครับนะครับสิงโตอัปเกรดเก่งกว่าและสิงโตอัปเกรดจะเป็น deck ไต league ที่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวไว้แชร์ให้ดูเมื่อพร้อมแล้วเราไปดู gameplay เกมนี้กันดีกว่าครับไปครับ โอ้โห พี่ยุงแม่งขึ้นมาคนเดียวโดดๆเลยเว้ย ผิดแผนมากนะครับเนี่ย โอเค บอลมาก่อนแล้วกันนะ อืม โอ๊ก เชียเอ้ย ปัญหาเกิดแล้วไง ผมอยากได้ตัวแบบตัวสลับอะมันไม่มาครับ ไม่เป็นไรเทอนี้ผมยังตีไม่ได้อยู่ดีครับผมยังมีอีกล็อตหนึ่งนะฮะ ปัญหาคือ deck เนี้ย basic มันเยอะครับคุณวัดใจกับโปเกบอลไม่ค่อยได้ครับ มันมีหกอ่ะ แล้วนี่มันมาสองอ่ะสี่อ่ะสองในสี่อ่ะจะมาหรือเปล่าครับ แค่นั้นเลยฮะ เยี่ยม อืม ไอ้เหี้ยเค กูอยากจะร้องเฮ้ยมันบอลทองสองใบอ่ะ โอ้โห พี่ก็ถ่านเกิน โอ้ สวย มาสักที โอ้โหนี่แม่งโคตรคอมโบนรกอะ เท่ากับ เท่ากับพี่ยุงคุณตีตีได้ตลอดเวลาครับ เอ่อ คำถามคือผมจะวัดเลยไหมไม่ ผมเอานี้ขึ้น แล้วก็ นี้นะฮะ อืม อืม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  ทาปีน่าไม่ได้นะครับผมใช้ item อ่ะตีไปก่อนครับตีไปก่อนครับ เดี๋ยว turn หน้าเราว่ากันนะครับ พี่ยุงผมโหดอยู่แล้วนะฮะ มือเขาบอดแบบบอดสนิทอะ ไม่เป็นไร เอ่อผมเอาขึ้นมาตบตายเลยปะ แต่ผมอยากเคลียร์ไอเวนนี่ว่ะ ทุกคนผมอยากเคลียร์ไอเวนนี่ว่ะ ผมเคลียร์ EX เขาให้ได้ก่อนดีกว่า มันคือปัญหาชีวิตผมนะฮะ ตีครับตีครับ ตีครับ โอเคตอนนี้อยู่ในพิสัยพี่ยุงผมแล้วนะครับ พี่ยุงผมสวนได้เสียแล้วนะฮะ ดูว่ายังไงนะครับ โอ้โหคิดนาน ผมว่าเขาพลาดที่เขาเอามักขึ้นครับมันมันเลยทำให้แบบเขาทำอะไรไม่ได้อะถ้าเขาใช้มักแท้งนะ คือมักเขาอะเสียแล้วแน่ๆครับ อืม โอเค แต่พี่ยุงผมก็ยังไม่ไหวอะ ถ้าผมเอาพี่ยุงขึ้นไปฮะ พี่ยุงผมจะโดนเขาซัด แล้วก็ โดน damage อืม นี่แล้วกัน protect เต็มที่อ่ะ ผมจะไม่ให้มอนผมตายอะครับ เนี่ยเนี่ย โอ้โหโอ๊กมันมาแบบตรงเวลา แต่ไม่รอดแล้วครับมักไม่รอดแล้วครับ มัก confirm ว่าตายแน่ๆนะฮะ เรียบร้อยครับ จี จี ครับ จี จี ครับ อย่าผิดก็พอเออ จี จี นะฮะ เอ่อโยกนะครับ ผมเอาพี่ยุงขึ้นแล้วครับ พี่ยุงขึ้นไม่พอนี่ด้วย เดี๋ยวคุณเห็นความพีค combo ใน combo ครับ ตีแม่งเลย เอ็ดนะฮะ เอ็ดไป เอ็ดไปนะฮะ เอ็ดไป จี จี แล้ว จี จี แล้วนะฮะ มันเถื่อนจริงนะพี่ยุงเนี่ยเอาจริง แต่ขอแบบมืออย่าบอดแบบเมื่อกี้ครับอย่าแบบ อย่าอย่าให้เปิดมาพี่ยุงล้นๆอ่ะอันนั้นก็หนักหนักไปนะฮะ เออ นี่ โอ้โหเดี๋ยวเองเจอนี่ เองต้องเจอนี่แล้วล่ะ เองต้องเจอคอมโบทีเด็ดพี่แล้วล่ะปึ๊บนะฮะ นี่ครับ เอาใบนี้ขึ้น ป๊าบนะฮะ จากนั้นครับ ผมโยกต่อครับ พี่ยุงขึ้น อ่ะเรียบร้อยดิ จี จี เลย คุณดูแม่งตบได้แล้วอะ เถื่อนปะล่ะ เนี่ยกลับมาตบได้เหมือนเดิมครับยังเถื่อน คือเอาง่ายๆนะ ถ้าไม่ขึ้นสองตัวนะคุณสลับพี่พัดเราขึ้นไปใช่ไหมสลับคาตาน่าขึ้นไปครับคาตาน่าติดหนึ่งจี้ดิสหนีครับ พี่ยุงคุณกลับไปตบได้เหมือนเดิมแล้วครับ ฉันแม่งเถื่อนมากครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันมาตัวเดียวไม่ได้ครับ deck นี้เป็น deck ที่แบบต้องมากับเพื่อนนะฮะ อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ เริ่มก่อนนะครับ เจออะไรไม่เจอเจอสายฟ้า โอเคยังดีนะฮะเป็นสายฟ้าเก่านะครับเป็นสายฟ้าใหม่ผมแง่นแน่ฮะไม่ทันนะครับ Lusamine มาก็ดีนะ โอเค บอลก่อน โอเคมีสลับเทิร์นหน้าโอ๊กอีกใบก็หวังว่าจะ ได้พี่ยุงนะฮะ อ่ะป่ะ เคฟนะครับ ไม่รู้ว่าเขาบอดสนิทเลยหรือเปล่านะฮะแต่ไม่โอ้โหบอดเหรอได้ดิ แม่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวู่วามบิ๊กอย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่งวู่วาม นี่แม่งไปบอกแต่เขาไอ้เหี้ย กูไม่ต่างเลย ไม่ต่างเลยกูนี่ โอ้โห โอ้โห เศร้าแท้เศร้าแท้นะฮะ อันนี้คือตีบวกตามตัวที่ตายใช่ไหม ถ้าเขาตีผมต้องอีลิกาแล้วครับผมต้องเลี้ยงครับ ผมยอมเสียอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ โหเขาก็เลี้ยงเหมือนกันว่ะ เขาฮิวสู้สุดใจเหมือนกันว่ะ <laughs> กูช็อกขอช็อกแป๊บดิ เจ็ดใบนี้โอ้โห เป็นมอนไปห้าครับ ช็อกแป๊บ เออ อ่ะตีอ่ะตีอ่ะตี โอ้โห โอ้โหโชคดีนะเขาบอดอะถ้าเขาไม่บอดผมน็อกแล้วเนี่ยเอาจริง แต่ของแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับทุกคน แต่มันยังพีคตรงที่เขา Professor Oak ก็ไม่ออกเลยนะเขาหนักกว่าผมเยอะครับ นี่เขามาละเขามาละ แต่เขาไม่มีร่างแปลง เรื่องของเรื่องเลยนะเขาไม่มีร่างแปลง เฮ้ย เย็ดเค ใจเองได้ใจเองได้ นับถือเลยใจเองมันได้ว่ะ เอ่อ ผม ไม่ควร ต้องดอจี้เลยครับ อันนี้แล้วก็ มันอีลิก้าไม่ได้อยู่แล้วป่ะ ยังไงเขาก็ตายครับ ตีก่อนเลยครับ เออ โอเค โอ้โหแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะใส่ Rare candy เว้ย จากใจเลยเว้ยผมไม่คิดว่าผมจะเจอมุกนี้เลยเว้ย ปิกาจูก็มาว่ะ ขึ้นครับขึ้นขึ้น โอ้โห มือแบบ โคตรจะบอดนะฮะ อืม ผมมีแม่อีกใบปะใช่ หวังว่าแม่จะมาให้ผมนะฮะ ผมเคลียร์ไอ้บ้านี่ก่อนตัวเจ็บเลย ขอแค่อย่าอย่าเพิ่งมีอ่ะเออขอแค่แบบ มึงอย่าเพิ่งมีร่างแปลงเลย แม่แม่อยู่ไหน โอ้โหยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เขาก็ยังไม่มาครับเขายังไม่มีเหมือนกันครับ โอเค นี่คือตัวเทรดปะ ถ้าผมเรียกเป็นตัวเทรดแล้วใช่ปะใช่ โอเคครับ ปัญหาคือถ้าผมโดนร้อยสิบเนี่ย มัน มันจะสาหัสแล้วไงผมทน damage แบบนั้นไม่ได้ไง อืม ก็ ผมว่ายังไม่มีเก้าใบตีก่อน สู้ก่อนสู้ก่อน ปรากฏแม่งมีเรียบร้อยเลยนะ มีป่ะ ไม่มี <laughs> มึงอย่ามี โอ้ยบอลบอลด้วย ไอ้เหี้ยอย่ามีนะ ไอ้เหี้ยคอมมู กูว่าได้แล้วล่ะถ้ามึงคอมเนี่ย มีปะวะ ไอ้เหี้ยไม่มีหรือมี หรือมี ไอ้เหี้ยก็ปิดเออโอเค โอเคครับปิกาจูตัวนี้ต้องแบบมีเบนซ์ครับ จี้ผมมีอยู่สามใช่ไหม เอ่อ ปัญหาคือไอ้นี่ปัญหาคือไอ้นี่ครับไม่ใช่ตัวอื่นเลย เดี๋ยวก่อนนะ มึงขึ้นมานี่ปัญหาคือนี่ damage เขาหมดเลยครับ เรียบร้อย ถ้าแบบนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอ็ดไปเอ็ดไปเออ โอ้โห มือบอดได้เดือดเกิน <laughs> ไม่ใช่เขากูนี่ บอดได้เดือดมากครับ ล่อไปครึ่ง deck ถ้าเขาลงมอนได้สามตัวผมยอม หนึ่ง หนึ่งไงหนึ่งละหนึ่งละ เอาอันนี้ขึ้นมาโอเค เขาก็ ดูสู้ชีวิตนะ เขาก็ดูสู้ชีวิตนะครับผมผมยอมรับใจเขาจริงๆเอ่อ ขึ้น นี่นะฮะ จากนั้นเราปิดเกมเลยจ้ะ เราปิดเกมรักเกมนี้เลยดีกว่า นี่ ออกเลยป่าวะ ออกเลยป่าวะ หรือหรือแบบออกเกมวะให้กูรอเออ โอ้ยเหนื่อยแท้นะฮะ อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับมันมันโอเคนะถามว่ามันเก่งไหมมันโอเคแต่มันต้องแบบพาเพื่อนมาเป็นฝูงนะครับแล้วถ้ามือบอดคุณก็จะเห็นสภาพนะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ